มิสแกรนด์ภูเก็ต 2022 ได้แก่ หมายเลข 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 7 ครับไฮดี้อแมนดา เจนเซ่นครับ
ในการนี้เรียนเชิญคุณโกโก้อารยะสุภเริกษ์มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2000
2019 ครับ
มอบมงกุฎให้กับมิสแกรนด์ภูเก็ต 2022 ฟีนิกซ์ซอฟอันดามันจากอมรบานภูเก็ตพาวกรุ๊ปปรบมือดังๆ มูลค่ากว่า 1 ล้านบาท พร้อมกับของรางวัลอีกเยอะแยะมากมาย
ครับผม วันนี้นะฮะเชื่อว่า
และลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณวันดีวุ่นซิ้วครับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดภูเก็ตมอบสายสะพายฮะเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญครับ
ขอขอบพระคุณคุณวันดีวุ่นซิ้วนายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดภูเก็ต
ครับผม เรียนเชิญนะ